เชิญคนต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเรียก
โอ๊ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมไทม์นะครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อไทม์ครับ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
บะโอ้โหมีแล้วไม่ได้นะเวลาเป็นนักแสดงดาราน่ะ
งั้นโสดก่อนก็ได้ครับ
เออโสดก่อนนะโอเคป่ะทีหลังต้องอย่าบอกว่าตัวเองมีแฟนสิเข้าใจป่ะมาโชว์ความสามารถเรื่องอะไรคะ
ได้ครับ ได้ครับ มาร้องเพลงร็อกครับ
ร้องเพลง
ใช่ครับ
นี่สไตล์นี่ชอบร็อกเหรอ
ใช่ครับ
ดูทรงน่าจะแบบ
อืมน่าจะแบบลูกทุ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ลูกทุ่ง
หน้าตาน้องน่ารักน่ารักนี่ร้องลูกทุ่ง
โอ้
ครูชอบลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเหรอต้องลูกทุ่งพอได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับ ไม่ใช่
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ทางเลยครับ
สไตล์ที่ชอบคือสไตล์ไหนนะคะ
กับพี่ตูนนะพี่ตูน
โอ
พี่ตูน
ใช่ค้รับ
ชอบพี่ตูน
โอ้คือเป็นไอดอลเลยเหรอ
ใช่ครับ
ท่าได้ไหมลองไหนลองดูท่า
อ๋อไงถ้า
ชอบอ่ะคิดอะ
ผมก็เริ่มไม่ค่อยชอบครูแล้วเนี่ยครับ
อะไรนะ
เปล่าครับ เปล่าครับ
เอาไม่ไม่มีอะไรแล้วโอเคนะเออเอาพร้อมหรือยังคะพร้อมแสดงนะ
ไม่อะไรครับ พร้อมพร้อมแล้วครับ
เอาเลยอ่ะ
อ่ะเริ่มได้เลย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ต่อต่อ
ต่อ
ต่อค่ะต่อค่ะ
ผมจำมาแค่นี้ครับ
อะไรนะ
ฮะ
ผมจำมาท่อนเดียวครับ
ขออีกรอบนึงอีกรอบชอบชอบ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ จำได้แค่นี้ครับ ตัวดีรีบมารถติด
นี่ขนาดรถติดนะ
ใช่ครับ
ตอนรถติดน่าจะท่องเนื้อเพลงมาด้วยนะนี่ขนาด
โอ้ย กินซ้อมเยอะไปหน่อยผมลืม
นี่ซ้อมมาเหรอ
ใช่ครับ ขอขอขอฟังคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ
พูด นี้ไม่ได้ไม่ได้กู
ตบปากเลยได้อย่างเงี้ยได้
ได้ได้ไงร้องอย่างนี้
เขาชอบ
ฮะ
เป็นการส่วนตัว
ชอบ
ชอบชอบเดี๋ยวเข้ารอบก่อนเลยนะ
ขอบคุณครับ
อืม
เดี๋ยวกด Golden Go ให้
โอ้ โหโกลเด้นเลยเหรอกู
Golden เลยให้เข้าไป semi-final เลย
ได้ครับ โอ้ขอบคุณมาก
อือ
ชอบมาก
ครับครู
หือ
ชอบชอบอ่ะเชิญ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 ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณ
ชอบนะครู
ครูชอบเหรอแบบเนี้ย
ชอบนะดีออกไม่ชอบเหรอคะ
แล้วแต่ครูอะแล้วแต่ครูอืมดีครูครูว่าดีผมก็ว่าดีอะ
ดีนะดีนะอยู่ไป ต้องมองเด็กให้มองลึกๆเราอย่าไปมองแค่ผิวเผินอย่าไปมองที่แบบภายนอกต้องมองเขาที่ลึกๆเข้าใจไหมอ่ะ
อืม ได้ได้ได้
คนต่อไปค่ะ
อ่าเชิญเลยครับคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยจ้ะ
ผมน้องชายพี่เสกครับ
ฮะ
ฮะ
น้องพิเศษ
น้องชายพี่เสก
โอ้โห
ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อโศกครับ
โอ้โหฟังกูเศร้าเลยค่ะเนี่ย
โอ้โห หดหู่ยังครับพี่น้องหดหู่
<laughs> ถามก่อนอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้าเนาะโสดหรือเปล่า
ครับผม
ไม่มีหรอ
ไม่มีครับผม
อืม
แน่ใจโอเค คราวนี้สไตล์เพลงที่ชอบ
ก็ต้องเป็นเพลงพี่เสกครับ
พี่โอ้โห
โอ้โหเพลงพิเศษ
ตามพี่เสกพี่เสกนี่ฟังมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เนาะ
สามขวบครับ
โอ้โหเขาเป็นน้องชายไงเป็นน้องชาย
โอ้โห อ๋อฟังพี่เสกมาตั้งแต่สามขวบเพลงแรกที่ฟังพี่เสกคือเพลงอะไรคะ
อ่าเป็นน้องชาย
สมซานครับผม
สมซานสมซานได้ไหมเพลงสมซาน
ซาน
ไม่ได้ครับ
เอา
ได้ไหมครูสมซานได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกัน
มาสมซานพี่เสกใช่ไหมไอเพลงนี้ป่ะที่มันร้องสมซานทรมานมานานหลายปี
ใช่ครับ
ครู
ครับ
คนละสมคนละสมคนละซานเลยอันเนี้ย
อ๋อใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอโอ้โทษทีโทษทีโทษทีขอโทษงั้นวันนี้จะมา ร้องเพลงอะไรให้เราฟังคะ
อะไรก็ยอมครับ
น้อง
ฮะ
อะไรก็ยอมครับ
อะไรก็ยอม
อ๋ออะไรก็ยอม
อ่าใช่ครับ
อืม
ไม่ได้เตรียมตัวมาหรือเปล่า
น้องน้องน้องตื่นหรือยังครับ
เออ
ฟังเพลงนะครับครู
โอเค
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 เหมือนเด็กจะโมโหอะกู
โอเคเอาเอาไปอ่ะเอาละอ่ะเชิญ
อ่ะ
เอาละครับ
โอเคเชิญเลยครับ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
ครูพอพอพอลูกพอพอพอไม่ไม่ไหวละ
ทำไมอะครู
ครูไม่ไหว
กำลังเคิมเลย
จริงๆเพลงเพลงพี่เสกก็รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นตำนาน
ครับผม
แล้วน้องมาร้องแบบนี้ มันไม่ใช่
ก็เพราะอยู่นะครูนะ
ไม่เพราะเพราะตรงไหน
ผมผมแย่กว่าคนเมื่อกี้ครับ
แย่กว่าไอ้ตัวเมื่อกี้แย่กว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ร้องดีมากเลยไอ้ชูว่า ดีเลยหนูมาตรฐานเขามีอยู่รายการเขามีมาตรฐานเอาให้อยากได้อย่างน้อยได้เพื่อนที่มาเพิ่งมาประกวดด้วยกันเมื่อกี้เนี่ยยังจะดีสักกว่าหนูต่ำกว่ามาตรฐานมากเลย
แต่ผมร้องไปนิดเดียวนะเมื่อกี้
จริงๆอะผมว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ ใช้ไปซื้อกัญชาไปซื้อไปชนม้ายังได้เลยเนี่ยว่ามันไม่ใช่คุณฟังยังไงเอางี้มาไม่เป็นไรลองเลือกอีกสักเพลงหนึ่งที่คิดว่าเป็นเพลงขายของตัวเองขึ้นมาสิพี่ให้โอกาสอ่ะไปเลย
วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป
พอพอละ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 ไปไปไปปวดหัวเหลือเกินน้องไม่เป็นไรปีหน้าค่อยมาใหม่นะนะพี่ไม่ยอมแล้วกันนะ
อืออือ โอเคครูว่าไงก็ตามนั้น
ไปไปไป ไปไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปโอ้ ร้องก็ไม่ดีหน้าตาก็ไม่ดี
ฝึกอีกหน่อยได้อนาคตแล้ว
เยอะเยอะเยอะเลยใครบอกว่าอีกหน่อย
อือหือ
มามามาคนต่อไปเชิญค่ะ อ่า
เอ้ย
สวัสดีครับ
อ่ะสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแตบครับ
ฮะคนคนอะไรชื่อแต่
ฮะ
แตบครับแตบ
ชื่ออะไรนะ
แตบแตบครับแตบ
แซบแซบ
แตกอ๋อโทษทีครูฟังมันแตกโอ้ชื่อคนเลยเป็นมาเป็นเม็ดๆเลย
ครับนับ นะ
น่าเกลียดครู
เออเออน่ารักน่ารักดีค่ะอายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
เออโอเค
อายุยี่สิบสองครับ
ฮะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ได้ได้ได้ครับ
เป็นคนใต้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงใต้คนตาตามนี่แหละปะกลางอ่ะปะกลางอ่ะครับ
อ๋อภาคกลางแล้วน้องจะมาร้องเพลงอะไรคะวันนี้
อ่ะ ไม่ตามเหมือนคนแรกครับ
ถามแล้วอ๋อ
ถามว่ามีมีมีแฟนมีแฟนยังครับมีแฟนอ่า
อ๋ออยากให้ถามเรื่องมีแฟน
ได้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 
มีแฟนหรือยังคะ
เออไม่ไม่มีตาม
ก็ไม่น่ามีนะ
ไม่ได้ให้ถามไม่ได้ให้ถาม
อยากมีไหม
อยากมีครับอยากมีครับ
อยากมีอ่ะลองลองลองคุยลองบอกสาวๆเออ
ครับทางบ้านนะครับจับโตดครับอยู่ภาคกลางครับอยู่กรุงเทพครับกรุงเทพครับ
ถ่ายพูดไม่รู้เรื่องก็พูดซะเร็วนะ
เฮ้ย
เริ่มไปฟังคนอื่น
ตุลี่ผมครับ
อะไรนะ
อะไร
ตุลี่ตุลี่ผมครับ
ไม่ได้ตัวรีแต่เมียมันตอแหลค่ะ
เอ้ย
โอ้โห
ไม่ตอแหลไม่ตอแหล
อะไรนะ
ไม่ไม่ตอแหล
ตามตาม
เอาโอเค
อ่ะ
จะร้องเพลงอะไรคะ
เพลงของตาลาบาวครับตาลาบาว
อะไรใครอะไร
ฮะ
ตาลาบาวครับนี่ตาลาบาวเนี่ยตาลาบาว
อ๋อ คาราบา
คาราบาว
ได้ได้ได้
ว
คาราบาว
ได้ได้ได้ครับ
เพลงอะไรคะที่จะร้อง
ปวดหัว
อ่าหนุ่มหนุ่มบาวเต่าปางครับ
หนุ่มบอสปานเฮ้ยเพลงนี้มันเพลงคู่นี่
ได้ได้ครับ ได้ครับแต่มาคนเดียวครับ
เออร้องไงเราจะร้องไง
ให้คุณช่วยร้องก็ได้ครับ ให้กูช่วยลองก็ได้ครับ
กูช่วยเขาร้องหน่อย
ครับได้ครับ
โอเค
ยินดีค่ะยินดี
ครับครับ
พร้อมนะคะ
ครับ
โอเคดนตรีมาค่ะ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนะครับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กตม ไอ้ไตนุ้ยลูกปากติ้งลูกต่อต่อเพียงก็ต่อ
พอแล้ว
อะไรอะครับ
ร้องงี้เหรอ
ครับ
ไหวไหมกูไหวไหมกูอ๊อฟ
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ
เอายังไม่
มึงจะเอาเอาอีกเหรอมึงเอาอีกเหรอ
เอาต่อต่อ
เอาอีกกันหน่อยแล้วกันครับอีกกันตั้งหน่อยนะ
ตัว
เออเออเออกูเอาแล้วเอา
เอาครับ ความเมาเป็นตัวบวกตัวลบกลุ่มเท้าได้มาตบจันในคืนเท้าเต่า ความเมาไม่ไปจัดความหนาวใต้ตาเต่าเต่าตอบไปทักไปกันผมร้องเพลงเราเต่าก็ร้องเพลงผ่าน
ไม่ไม่
อ่ะถูกครับท่อนต้นผู้หญิงไม่ร้องเหรอครับ
พอ
นั่งฟังได้ก็บุญแล้วพอแล้วน้องร้องร้องแค่ท่อนนี้พอ
ครับ
พอ
ร้องแค่ท่อนผู้ชายพอ
ครับ ครับครับครับ
อ่าโอเคไปไปไปไหนก็ไป
ไม่มีตองเม้งเหรอตองเม้งอ่ะ
คอมเมนต์
ตองเม้งอ่ะกูตองเม้งอ่ะครับ
คอมเมนต์ เอาคอมเมนต์
ร้องอย่างนี้ยังจำคอมเมนต์อีกเหรอ
ตองเม้งอ่ะ รับครับรับตองเม้งครับ
เอออ่ะว่าไง
ไป พัฒนาอีกเยอะ
พัฒนาลงเหรอครับ
พัฒนา
โอ้พัฒนาลง โอ้โหกว่านี้ก็รับไม่ได้แล้วลูก
โอ
ลูก้คือถ้ามา
ย
entertain อ่ะครูว่าหนูดีเลยลูกดีเลยแต่ถ้าวันเนี้ยเวทีเนี้ยมันเป็นประกวดร้องเพลงเอาเสียงคุณภาพลูก
อ่ะ ครับ
อย่างพี่ทามอ่ะคนแรกๆเห็นไหม
ครับ
น่ะเสียงคุณภาพเอาแบบนั้น
ผมตั้งกับคุณตอนแรกตรงตรงไหนครับ
ทุกตรงเลยลูกทุกตรงเลยนะคะ
ผมว่าผมผมต้องดีนะครูต้องดีนะ
แล้ว
อ่ะ
เอาเป็นว่า ปีนี้ยังไม่ผ่านนะแต่ว่าปีหน้าปีหน้าเรามาอยู่
ครับ ครับ
เรามีอยู่เราจะจัดทุกปีเลยปีหน้า
ครับ
นะคะค่อยมาสมัครใหม่นะคะลูกนะขอบคุณมากๆสำหรับความสนุกสนานนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับตัวครับ ครับครับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราตองตันนะตองตันนะตองตันนะ
ของขวัญมึงร้องอย่างนี้มึงจะเอาของขวัญ
ได้บอกมามีตองตันด้วย
ของขวัญหลังเวที
ไปลูกอ่ะ
ไป
โอ้ โห
แหมพูดแค่นี้ทำหงอย
ไม่ได้หงอย ตะเตือนใจ
แหมสัตว์สะเทือนใจด้วย
คู่นี้สะเทือนต่อที่ฟังเพลงตรงกัน
สะเทือนสมองหมดเลยเนี่ย
อ่ะ อ่ะทีมงานวันนี้พอก่อนวันนี้พอก่อนพอละ
โอ้ย ปวดหัวครู
พอเดี๋ยวครูขอเบรกก่อนครูขอเบรกก่อนนะแล้วนะ
ปวดหัวไม่ไหวแล้วครูไปวันนี้
อ่าน้องทามกลับไปยังเดี๋ยวครูไปหาน้องทามแป๊บนึงว่าเผื่อจะสบายใจขึ้น
ตามใจครูเลยน้องทาม